ตัวไหนดีครับ ตัวนี้ก็แล้วกัน ครับกับช่อง Infinity Toy วันนี้ผมจะมารีวิว Marvel Legends Iron Man 2020 นั่นเอง ก็ นี่ก็จะเป็นหน้ากล่อง นี่ข้างกล่องมันเป็นรูปนี่ใน comic นี่จะบอกประวัติต่างๆของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ย คนสวมใส่ชุดเนี่ยไม่ใช่โทนี่สตาร์กนะครับ แต่เป็นอโนสตาร์กนะครับ ซึ่งเป็น คนที่ เป็นเรียกได้ว่าเป็นหลานของโทนี่สตาร์กนะครับ ซึ่งมาสวมใส่ชุดแทน ข้างบนก็จะเขียน Legend Series นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นโลโก้ Iron Man เขียน Iron Man 2020 Marvel Hasbro นะครับ ของแท้ แกะกล่อง ในแพ็คเนี่ยเขาก็จะให้มาอย่างเงี้ยแล้วก็มี2แพ็ค แพ็คมันค่อนข้างแน่นนะครับ ในกล่องก็จะไม่มีอะไรนะ มาดูที่ตัว figure ครับ แต่พวกอุปกรณ์เอาไว้ก่อน ตัว figure เนี่ย ทำรายละเอียดมาได้ค่อนข้างดีครับ การลงสีเนี่ยถือว่าเท่ ดูตรงตาครับตาไม่มีเบี้ยวนะครับตา สวยนะตัวนี้ ก็จะแบบมีรอยถลอกนิดนึงนะตรง นี่ก็จะมีเขียน รหัสของตัวเขาด้วย ก็จะมีอันนี้ ที่เป็นไอพ่นครับที่มือนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะแถมมาให้4อันนะครับซึ่งอันนี้มี2อัน อันนี้ก็จะติดที่เท้านะ กลายเป็นแบบนี้นะครับซึ่งไอรอนบีมที่มันแตกต่างกันเนี่ยคืออันนี้มันจะใหญ่กว่านะครับอันนี้มันจะแบบบางๆกว่านะ ก็จะประมาณนี้ มือเนี่ย เขาแถมมือกำมาให้ครับมือกำ ค่อนข้างแน่นเลย เปลี่ยนสองข้าง จุดขยับเนี่ยมันไม่จุดขยับมันเลยก็จุดขยับเนี่ย ตรงหัวเนี่ยก็สามารถเงยได้เยอะเลยนะเพราะว่า เป็นไอรอนแมนเนาะต้องบิน แล้วต้องเงยได้เยอะนะ ก้มได้ก็ ก้มได้เยอะอยู่ก้มไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าได้ก็ได้อยู่นะ แขนกลางได้เยอะ ไบเซ็ปก็หมุนได้นะครับ ข้อศอกเป็น double joint นะครับข้อมือก็งอได้แบบนี้นะครับ หมุนได้ด้วย แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะหมุนได้อย่างเดียวนะมันจะงอมือไม่ได้นะมันติด หน้าอก เงยมาได้เยอะนะมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเฟืองนะเพราะว่าตอนงอเนี่ยมันจะแบบ เนี่ย มันจะเหมือนล็อกตัวมันอยู่ เงยได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ก้มได้เยอะ เอวหมุนได้360นะ ขายกขึ้นมาเตะอย่างนี้ได้นะ ต้นขาเนี่ยค่อนข้างแน่น ต้นขาหมุนได้นะ ก็หัวเข่าเป็น double joint นะ 2 จังหวะ เท้าเนี่ย เท้างอได้ประมาณนี้ แล้วก็งัดขึ้นได้ตรงนี้ แล้วก็หมุนตรงเท้าลงอย่างนี้ได้ หมุนได้รอบ แล้วก็ตรงรองเท้าที่เป็นคล้ายๆรองเท้าบูทเนี่ยก็สามารถหมุนเท้า นี่ สามารถหมุนนี้ได้ ซึ่งตัว accessory ที่เขาแถมมาเนี่ยมันก็ถือว่าให้มาเยอะนะนี่ ดู effect part นี้นะ effect part นี้ มันจะสามารถประกบติดกันได้นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ก็จะสามารถเอาตัว figure ไปวางได้ ใส่พ่นที่เท้าอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนผมเปลี่ยนมือก่อน มืออย่างแน่นมือ แล้วก็ใส่ไอพ่น เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเอฟเฟกต์นี้มันเล่นยังไงนะครับ ต้องจัดองศาดีๆ นี่ จะกลายเป็นแบบสตาร์ทอย่างนี้นะ โหโคตรเท่นะ เหมือนแบบกำลังพุ่งขึ้นบินนะเท่ ก็ ไม่มีอะไรครับก็ อย่าลืมติดตามผลงานของ Infinity Toys นะครับ ก็ ยังเหลือ Transformer อีก 4 ตัวนะครับ ที่ยังไม่ได้รีวิวก็ เราติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ